บันไดนาค นาคในบันไดนั้น ดูผกผันเพียงจะเลื้อยออกโลดเล่น ขย่ำเขี้ยวขบปากเหมือนนาคเป็น ตาเขม้นมองมุ่งสะดุ้งกาย บทกลอนจากนิราศพระบาท ฝีไม้ลายครู กวีเอก กวีโลก กวีไทย สุนทรภู่ พญา นาคราช เรื่องราวที่มาจากต้นฉบับพระไตรปิฎกในหมวดพระสูตรบ้าง พระวินัยปิฎกบ้าง พระอภิธรรมบ้าง แล้วแยกย่อยให้เบาบางลง เหมาะสำหรับผู้ที่มีความเชื่อ เพื่อที่จะใช้ความเชื่อนั้นเป็นพื้นฐานย้อนกลับ ไปดูธรรมะ หรือขยับไปสู่ธรรมะชั้นสูงขึ้นไปตามลำดับ พญานาคราช ที่กล่าวมาคือมูลเหตุแห่งการเกิดเป็นพญานาคราชด้วยบุพกรรมแบบไหนก็กล่าวไปเรียบร้อยแล้ว พญานาคแต่ละตนนั้นมีฤทธิ์แตกต่างกัน บางตนมีฤทธิ์ทางตา บางตนมีฤทธิ์ทางเขี้ยว บางตนมีฤทธิ์ทางผิวหนัง บางตนมีฤทธิ์ทางลมหายใจ ฤทธิ์ พิษแต่ละอย่างนั้นแตกต่างกันออกไป ใครที่เจอก็ ตายเป็นหลัก ไม่สามารถที่จะกลับคืนมาเป็นคนหรือเป็นเพศสภาวะปกติได้ พิษพญานาคราชนั้นถือว่าเป็นพิษที่ร้ายแรงที่สุด แต่ก็ เป็นพิษที่ถือว่าเป็นต้นฉบับแห่งยาแก้พิษทุกชนิด ถ้าเราสังเกตเห็นให้ดี องค์การต่างๆที่เกี่ยวกับการรักษาโรค รักษาสุขภาพ จะมีรูปงูพันเกี่ยวอยู่ตลอดเวลา นั่นแสดงให้เห็นว่าพิษพญานาคราช นอกจากจะเป็นพิษทำลายล้าง แต่ยังเป็นพิษในการช่วยรักษา ล้างโรคต่างๆออกจาก ร่างกายได้เช่นเดียวกัน พญานาคราชจะมีฤทธิ์จะมีเดชมากมายขนาดไหนก็ตาม ถ้าอยู่ผิดที่ผิดทางหรือ ไม่อยู่ในสถานะของตนฤทธิ์ก็ด้อยลงไป หรือกลับคืนสภาพเดิมจากพญานาคที่เก่ง สามารถจำแรงร่างเป็นคนเป็นสัตว์เป็นทุกสิ่งทุกอย่างได้ พญานาคราช มีคำ หลายคำที่ใช้เรียกบ้างก็ว่าสัตว์ผู้ไปด้วยอกถูไถเรื้อยไปด้วยอก สัตว์ผู้มีคิด สัตว์ผู้มีพิษ ในเขี้ยว สัตว์ผู้มีพิษอยู่บนส่วนของศีรษะ สัตว์ผู้สามารถแผ่พังพานได้ สัตว์ผู้มีลิ้นสองแฉก สัตว์ ผู้ที่สามารถใช้ขนดตัวในการก้าวทะยานเดินไปข้างหน้าได้ นี่คือเป็นชื่อของพระยานาคราช รวมความก็คืองูพญานาคก็คืองูใหญ่จอมแห่งพิษงูที่มีพิษมากที่สุด แล้วพญานาคราชในพระพุทธศาสนาที่กล่าวมาก็คือว่าไม่ว่าจะเป็นคำว่านาค ที่พญานาคราชฝากไว้ก่อนคนที่จะเข้าบวชเป็นพระภิกษุสงฆ์ นาค ที่เป็นต้นฉบับในคราวที่องค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าเสี่ยงทายว่าจะได้บรรลุเป็นองค์พระสัมมาสัมพุทธเจ้าสำเร็จเป็นพระสัมมาสัมพุทธเจ้าหรือไม่การะนาคราช นาค ตนที่ ขนดลำตัวแผ่พังพานป้องกันพิษภัยลมฝนต่างๆจากพายุร้าย มุจรินนาคราช อันนั้นเกี่ยวกับพระพุทธองค์โดยตรงทีนี้จะกล่าวถึงนาคที่เป็น หนึ่งในบทสวดพุทธมนต์ที่ถือว่าเป็นพุทธมนต์ที่ขลังที่สุดในโลกเชื่อกันว่า บทสวดพาหุงหรือพุทธมนต์บทนี้เป็นบทสวดที่องค์สมเด็จพระนเรศวรใช้สวดทุกครั้งก่อนที่จะ รบทัพจับศึก บทสวดนี้กล่าวถึงอะไร บทสวดนี้เรียกว่าพุทธชัยมงคลคาถา ชัยชนะ8ประการ ขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ที่ให้เราระลึกถึงและใช้เป็นต้นแบบในการวางตน ชัยชนะ8อย่างนี้1ใน8อย่าง บทที่7คาถาที่7กล่าวถึงเอาชนะจอมแห่งนาคนาคที่เป็นผู้ที่มีฤทธิ์มากที่สุดเจ้าโทสะที่สุด มีบริวารเยอะที่สุดเก่งที่สุดในบรรดานาค ราชาแห่งราชาของพญานาคราช นันโทปนันทนาคราช ครั้งหนึ่งองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าพร้อมด้วยพระภิกษุ ที่มีอภิญญาต้องไปโปรดในเมืองที่ธุรกันดารต้องเหาะผ่านสวรรค์ชั้นดาวดึงส์ เหาะผ่านสวรรค์ชั้นจาตุมมหาราชิกา เป็นเรื่องนะสิครับ พอถึงตอนเช้าเสร็จ พระภิกษุ500รูปคิดเอานะครับจะอลังการขนาดไหน พร้อมด้วยพระพุทธเจ้า เข้าฌานเสร็จ ก็เหาะไปบนอากาศในระหว่างที่เหาะไปมันต้องผ่าน พญานาคที่มีชีวิตอยู่บนวิมาน พญานาคตัวนี้ไม่ธรรมดานะครับ มีชีวิตอยู่บนวิมานมีวิมานอยู่ ในสวรรค์ชั้นจาตุมมหาราชิกาแต่พระภิกษุจะไปชั้นดาวดึงส์ที่สูงกว่า ปรากฏว่า ในระหว่างที่พญานาคกำลัง เตรียม ของอยู่ของกินเตรียมการเฉลิมฉลองตามปกติชีวิตของเขาฟังเพลงฟังดนตรี แล้วก็ทานข้าวทานอาหารกับกลุ่มบริวารของตนนางฟ้านางสวรรค์มาเป็นบริวารเก่งสามารถ ทำให้นางฟ้าบางส่วนมาเป็นบริวารของตนได้พญานาคตนนี้ไม่ธรรมดา ในระหว่างนั้นภิกษุก็เหินฟ้าไปพญานันโทปนันทนาคราช เห็นภิกษุ ลอยผ่านศีรษะลอยผ่านวิมานของตนไป ทิฏฐิที่มันผิดอยู่แล้ว ทิฏฐิเหมือนแผลที่มันสด แล้วมีอะไรไปสะกิด โดยคนอื่นไม่ต้องทำอะไร อารมณ์โกรธระเบิดขึ้นทันที พระหัวโล้นเหล่านี้มาจากไหน ทำไมถึงพากันเหาะผ่านวิมานของเราเป็นฤาษีชีไพรกลุ่มไหน ได้ยินว่ากลุ่มนี้เป็นลูกศิษย์ลูกหาของพระสมณโคดม เราจะทำให้พระเหล่านี้ล่วงวิมาน ให้ไม่สามารถไปสู่ดาวดึงส์ได้ น่ารำคาญนัก ดูสิเหาะไปก็เท้าก็ไม่ล้างบางตนก็เหยียบฝุ่นเหยียบโคลนตมมาทำให้ฝุ่นนั้นตกลงมาในวิมานของเราถูกศีรษะเราถูกข้าวอาหารจานเราเอาละ พอพูดเท่านั้น ไม่ใช้คนอื่นเลย จำแรงร่างเป็น พญานาค7 เศียร 9 เศียร พันรอบภูเขาสุเนรุบดบัง พ่นไอหมอกแห่งพิษ ปิดทางทุกอย่างปิดตะวันไม่ให้คนมองเห็นทางไม่พระภิกษุมองเห็นทาง เท่านั้นแหละ พระภิกษุที่กำลังเหินไปที่มีฤทธิ์ยังไม่ถึงขั้นต้องเหาะ กลับคืนมาหาพระพุทธเจ้า ตรัสถามว่า ไปต่อไม่ได้พุทธองค์มันมืดฟ้ามัวดินไปหมดเลยไม่รู้ว่าอากาศเป็นอะไรพุทธเจ้าตรัสว่า เราจะไปสู่ดาวดึงส์แต่ต้องผ่านวิมานของ นันโทปนันทนาคราชนาคตนนี้มีทิฏฐิที่ผิดนาคตนนี้ เป็นคนที่เต็มไปด้วยโทสะใครจะใหญ่กว่าไม่ได้ จำเป็นต้องละทิฏฐิเขาต้องทำให้เขานั้นลดทิฏฐิลง ใครหนอในบรรดาที่จะเป็น สาวกของเราที่จะไปกำราบปราบคำว่ากำราบหรือปราบไม่ใช่ไปฆ่าหรือไปประหัตประหารนะครับคือไปข่มลดทิฏฐิให้มองเห็นแสงสว่างมากขึ้นเห็นความเป็นจริงของชีวิตมากขึ้นพระรัฐบาลพระราหุลพระภัททิยะจอมแห่งฤทธิ์เข้ามากราบขอให้ กล้าวกับผม ไปปราบเถิดพระพุทธเจ้าบอกว่าหยุดก่อนท่านทั้งสามรูป ให้เป็นหน้าที่ของ โมคคลานะเถิด เพราะ นันโทปนันทะ มีบุพกรรมกับโมคคลานะ แล้วก็จะได้ช่วยเหลือซึ่งกันและกันเท่านั้นแหละครับ โมคคลานะคือพระภิกษุ ที่ได้ชื่อว่า เป็นเลิศแห่งฤทธิ์ในบรรดาสาวกทั้งหมด พญานาคราชไม่รู้ว่า กำลังจะต่อสู้กับ ผู้ที่เก่งที่สุดในปัตตภี เป็นพญานาคเป็นครุฑ ที่มีฤทธิ์แรงที่สุด เท่านั้นแหละครับ พอพระโมคคัลลานะรับคำขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าเสร็จ แปลงร่าง เป็นพญานาค ที่ใหญ่กว่าพญานาคนันโทปนันทะ เข้าขนด กดทับ นันโทปนันทะ ใช้ศีรษะกดทับพญานาคอีกขนดเข้ากระโดดเข้าบีบรัดเข้า ความเจ็บปวด เหมือนกับเข็มหมื่นแสนเล่มเหมือนกับไฟเป็นพันๆเล่มกดทับกันไปปวด เนื้อกระดูกลั่นดังกกกกกกก ทำให้ นันโทปนันทะทนไม่ได้ ก็ใช้ เพลิงไฟจากพิษ พญานาคตัวนี้เก่งนะครับมีพิษจากเขี้ยวด้วยมีพิษจากตาด้วยมีพิษจากลมหายใจด้วยตนเดียวมีพิษ ครบทั้งหมดเลย เท่านั้นแหละครับก็พ่นไฟใส่พญานาคที่มากดทับตน พระโมคคัลลานะก็ใช้ไฟที่ใหญ่กว่าทับเข้าไปอีก หนักเข้าไปอีกในระหว่างที่ต่อสู้กันนั้นเป็นเพียงแค่การเริ่มต้นการต่อสู้ทวยเทพทั่วทั้งจักรวาล มาพบเห็นเหตุการณ์ของพญานาคราช สู้กันสองตนนี้ไม่เคยพบไม่เคยเจอว่าวิมานสวรรค์จะร้อนระอุและเต็มไปด้วยพิษมากมายขนาดนี้ต่างพากันหลบหลีกหลบลี้ไปสู่วิมานของตนการต่อสู้ยังไม่จบเป็นเพียงแค่การเริ่มต้น โปรดติดตามในตอนต่อไป บันไดนาคนาคในบันไดนั้น ดูผกผันเพียงจะเลื้อยออกโลดเล่น ขย่ำเขี้ยวขบปากเหมือนนาคเป็น ตาเขม็นมองมุ่งสะดุ้งกาย